ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทาง JP Car รถบ้าน ก็จะได้มานำเสนอรถดีๆอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับคันนี้เป็นรถตีเทิร์นเข้ามานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Honda Jazz Cool นะครับผม ซึ่งโค้ดของตัวถังก็คือรุ่น GD นะครับผม ปี 2008 นะครับ เป็นเครื่อง VTEC ตัวท็อปนะครับ รุ่นย่อย SV ครับผม เป็นตัวสุดท้ายของรุ่นเลยนะครับผม คันนี้ เป็นรุ่นสุดท้ายของรุ่น GD เลยนะครับผม สำหรับรถคันนี้ที่ได้มานะครับผม เราก็จะเห็นนะครับสีสันตามรูปครับ คุณภาพสี 80% ขึ้นไปนะครับผม ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยจมน้ำนะครับ ไม่เคยอุบัติเหตุหนักนะครับ บางๆทั้งคันนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับ เจ้าของก็ได้จัดทำช่วงล่างมาใหม่แล้วนะครับ ทั้งหมดเพิ่งได้จัดทำมานะครับ มีใบเสร็จทุกวัยนะครับผม ไม่ว่าการจะเป็นการเปลี่ยนโช้คอัพ ลูกปืนล้อ เหล็กกันโครง คันชักคันส่ง เบ้าโช้ค แร็คเพาเวอร์นะครับ ยางแท่นเครื่อง รวมถึงผ้าเบรกด้วยนะครับผม นะครับ ทั้งหมดนี้ถูกจัดทำโดยบางพัดโช้คอัพ ก็ไว้ใจได้เลยนะครับผม ครับ สำหรับตัวท็อปนะครับ ก็จะมีออปชั่นค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Air Bag คู่ ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับผม โคมไฟสีเดียวกับตัวรถนะครับ สเกิร์ตนะครับ ไฟตัดหมอกหน้า ไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟท้ายรมดำนะครับผม รวมทั้งสปอยเลอร์หลังมาแล้วนะครับผม สำหรับคันนี้ล้อและยางนะครับ ล้อเป็น Lenso Project D แท้นะครับผม ตัวนี้หน้ากว้าง 7.5 ใส่แล้วออฟเซ็ตจะเต็มสวยเลยครับผม มาพร้อมกับยาง Michelin Pilot Sport 3 นะครับ ดอกเต็มๆเลยครับผม เอาไปใช้กันยาวๆได้อีกนานเลยนะครับผม สีสันก็จะได้เห็น ในส่วนของเครื่องแห้งสนิทนะครับ ไม่เคยติดแก๊สครับผม ไม่มีอะไรต้องทำนะครับ เครื่องนิ่งๆเลยครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถตีเทิร์นเข้ามาวิ่งอยู่ 170,000 กิโลเมตรครับผม นะครับ ภายในไม่แตกไม่หักนะครับ ดูได้จากรูปเลยครับผม นะฮะ สวยงามค่อนข้างสวยงามเลยครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ ตามอายุการใช้งานครับ ลองสตาร์ทเครื่องดูได้นะครับผม เราจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ครับ ลอดเครื่องนิ่งๆเลยเห็นไหมครับผม ไมล์ที่ 172,000 กิโลเมตรนะครับผม แอร์หนาวนะครับ เย็นฉ่ำครับผม ภายในหอมครับผม นะฮะ ก็จะกระจกมองข้างสวิตช์ก็จะมีพับได้แล้วนะครับมีไฟเลี้ยวแล้วนะครับ รุ่นท็อปนะครับผม ภายในก็เรียบร้อยครับไม่แตกไม่หักไม่ขาดนะครับผม ดูได้จากวิดีโอเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับค่อนข้างเรียบร้อยครับเป็นรถค่อนข้างเรียบร้อย ครับเราจะดูได้นะครับผม ครับข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะครับเรียบร้อยครบอุปกรณ์ครบหมดนะครับผม ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับลองดูได้นะครับ จากตัว ยางอะไหล่นะครับผม ซอกเซิกยา จากโรงงานอยู่ครบนะครับผมสีเดิมสนิทเลยครับผม นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็โทรได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับที่ลงให้ไว้รบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ JP Car รถบ้านด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม